สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel คลิปนี้ก็เป็นสรุปเนื้อหาของ Attack on Titan ซีซั่นสี่ตอนที่สอง ชื่อตอนนี้ก็มีชื่อว่า Midnight Train ถ้าแปลภาษาไทยก็แปลว่ารถไฟในค่ำคืนอันมืดมิด เนื้อเรื่องยังคงนำเสนอในฝั่งประเทศมาเลแผ่นดินใหญ่ที่เพิ่งจะรบชนะพันธมิตรตะวันออกกลางสดๆร้อนๆด้วยความร่วมมือการต่อสู้ของชาวเอลเดียกับไททันเกราะโดยมีไรเนอร์ แกเลียส พีคและซีกแต่หลังจากชัยชนะครั้งนั้น มากัดซีกโคได้ประชุมกับนายพลแห่งมาเลโดยพวกเขาได้ตระหนักว่ากำลังของประเทศเขาไม่สามารถพึ่งพาพลังของไททันอย่างเดียวได้อีกต่อไปเพราะประเทศอื่นพัฒนายานรบที่สามารถโจมตีบนฟ้าได้เช่นกันและพวกเขาก็ไม่มีไททันที่บินได้ได้แต่เฝ้ามองอยู่จีกจึงเสนอว่าควรกลับไปเอาไททันบรรพบุรุษที่เกาะพาราดีอีกครั้งเพื่อซื้อเวลาให้มาเลสามารถพัฒนาอาวุธสงครามได้ดีกว่านี้ได้นายพลก็เลยถามว่าจีกมีเวลาเหลือแค่หนึ่งปีใช่หรือไม่จีกจึงยอมรับและไม่แน่ใจว่าโคจะสามารถสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่าของเขาได้หรือไม่โดยจีกต้องการกู้คืนศักดิ์ศรีจากความผิดพลาดเมื่อสี่ปีก่อนเช่นกันหลังการประชุมสิ้นสุดลงแล้วโคบอกว่าเขาทึ่งในพลังไททันสัตว์ป่าของจีกไม่เหมือนกับไททันสัตว์ป่าคนอื่นมาก่อนจีกจึงแกล้งทำหน้าสงสัยและบอกว่าเดี๋ยวโคคงรู้เองถ้าได้สืบทอดความทรงจำของเขามากัดได้โผล่มาพอดีและพูดเรื่องที่เกาะพาราดีโดยเรือทุกลำที่ส่งไปสามปีก่อนนั้นไม่ได้กลับมาอีกเลยจึงอยากถามความเห็นของจีกว่าคิดยังไงเรือสามสิบสองลำที่หายไปนั้นอาจจะไม่ใช่ฝีมือไททันคนเดียวแต่คงมีอย่างน้อยสองตนมาเลยยังคงต้องการไททันในการโจมตีเกาะแห่งนั้นและยังต้องจับตาดูทีมสำรวจเช่นกันส่วนทางด้านไรเนอร์ที่ตื่นจากฝันร้ายเขาฝันถึงการต่อสู้ที่ชิกาชินะเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบกับพอโก้แกเลียสที่กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะเขาบอกว่าที่ไม่ปลุกไรเนอร์เพราะคิดว่าไรเนอร์เนี่ยฝันดีไรเนอร์ก็ขอบคุณที่ช่วยเขาในการโจมตีพอร์ตสลาวะแต่แกเลียสบอกว่าไม่จำเป็นถ้าฉันสืบทอดไททันเกราะเมื่อเก้าปีก่อนคงไม่เป็นแบบนี้รวมไปถึงการตายของพี่ชายที่ปกป้องไรเนอร์และถูกกินโดยยูมิลที่เป็นไททันไรเนอร์จึงถามว่านายเห็นความทรงจำของมาเซลใช่ไหม แต่แกเลียสบอกว่ามาจากผู้หญิงที่ชื่อยูมิล เธอคนนั้นเชื่อเป็นผู้หญิงที่น่าเวทนาเหลือเกิน แล้วก็มีภาพตอนที่ยูมิลโดนมัด และแกเลียสกำลังจะเป็นไททันและกินยูมิลเข้าไป เพื่อรับพลังไททันขากรรไกรของพี่ชายกลับมา จากนั้นแกเลียสก็ถามไรเนอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เกาะแห่งนั้นกันแน่ ฉันเห็นนายจากความทรงจำของยูมิลนายพยายามจะเลียนแบบพี่ชายของฉันให้เป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ใช่หรือไม่ แต่พีคก็ได้เปิดประตูเข้ามาในห้องพอดีและบอกแกเลียสว่าอย่าเพิ่งไปกดดันคนที่เพิ่งถูกยิงมาเลย และนี่ก็สองเดือนแล้วที่เธอได้กลับร่างเป็นมนุษย์จนลืมวิธีเดินสองเท้าไปแล้วทำให้ต้องใช้ไม้ช่วยพยุง จากนั้นก็บอกไรเนอร์ว่าควรไปหากาบิเพราะพวกเด็กๆกังวลถึงเขามาก ในตอนเย็นที่ท่าเรืออูโดคุยกับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดไททันมันจำเป็นต่อสงครามแล้วจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเขาก็เห็นทหารเชลยของพันธมิตรตะวันออกกลางถูกส่งขึ้นเรือไปด้วยสภาพที่บาดเจ็บเขาก็เลยด่าว่าเดี๋ยวพวกมันก็คงไปกระจายข่าวไททันเป็นอาวุธสงครามที่ไร้มนุษยธรรม blah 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 และจะส่งผลร้ายต่อชาวเอลเดียแบบพวกเราในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นได้แต่นั่งนิ่งอูโดที่ไม่พอใจก็เตะกระหลักพันเชือกแต่ไรเนอร์เข้ามาและบอกว่าอย่าทำลายทรัพย์สินสาธารณะทำให้พวกเด็กๆดีใจมากที่ได้พบไรเนอร์กาบิก็เลยบอกข่าวว่าพวกเขาจะได้กลับไปโซนกักกันลิเบริโอแล้วจากนั้นเธอก็ดึงไรเนอร์มาส่วนฟันโก้ค้านและอยากให้ไรเนอร์ได้พักบ้างแต่ไรเนอร์จับที่หัวและบอกว่าไม่เป็นไรกาบิจึงบอกให้ฟันโก้กลับไปที่บ้านนอนซะไรเนอร์ก็ได้เห็นภาพเด็กสี่คนซ้อนทับกับเบลลูทที่ตายไปแล้วในคืนนั้นบนรถไฟเที่ยวกลางคืนโคก็เมาเหล้าแอพูดไม่รู้เรื่องและก็กอดกาบิจนโดนผลักออกฟานโก้เห็นว่าไม่ควรให้พี่ชายเขาดื่มเลย ไรเนอร์จึงทักว่ากาบีอาจจะสามารถสืบทอดไททันเกราะของเขาได้ฟานโก้จึงบอกว่าถ้าเธอได้รับสืบทอดแล้วก็จะมีอายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นหรืออาจจะโดนกระสุนยิงตายไปก่อนแบบนี้มันดีแล้วหรือเปล่าทำให้ไรเนอร์ทำหน้าทะมึงตึงใส่และบอกว่าถ้าเขาไปฟ้องเบื้องบนว่าฟานโก้สงสัยในเกียรติของการได้สืบทอดไททันทั้งเก้าครอบครัวจะกลายเป็นไททันอาวุธทั้งหมดทำให้ฟานโก้ตกใจกลัวจึงขอปฏิญาณว่าจะขอเป็นอิสระจากสายเลือดของยูมินบรรพบุรุษของพวกเขาและจะอุทิศตนให้มาเลไรเนอร์ถามว่าอะไรคือเกียรติของการสืบทอดไททันทั้งเก้าฟานโก้จึงตอบว่าเป็นชาวมาเลผู้ทรงเกียรติและได้แสดงความภักดีกับแผ่นดินแม่ของเราไรเนอร์ก็เลยถามว่านายอยากสืบทอดไททันเกราะหรือเปล่าและหันหน้าไปทางกาบีฟานโก้จึงตอบว่ามีแต่เขาเท่านั้นที่จะเป็นผู้สืบทอดไรเนอร์จึงแตะไหล่พร้อมพูดว่าใช่แล้วนายจะต้องช่วยกาบีจากอนาคตอันมืดมิดที่รอเราอยู่เมื่อรถไฟมาถึงชายแดนริเบริโอแล้วกาบีกระโดดลงมาด้วยความดีใจรวมถึงจีคส่วนแกเลียสก็พยุงโคที่เมามานั่งพีคก็ให้กำลังใจกาบีว่าควรจะได้รับความสนุกบ้างเพราะสิ่งที่เธอเพิ่งทำไปเนี่ยสุดยอดมากทำให้กาบีดีใจที่ถูกชมส่วนฟานโก้มองไปทางไรเนอร์และคิดว่าจะสามารถเชื่อใจเขาได้หรือไม่เขาอยากจะให้ชาวเอลเดียเป็นอิสระจากสงครามจริงหรือเปล่าแกเลียสก็ให้ฟานโก้ทำตัวตามสบายหน่อยแต่ฟานโก้ก็ยังอยากฝึกต่อพรุ่งนี้กาบีก็เลยเหน็บว่านายคิดจะอยากทำคะแนนหรือไงแต่พีคก็มาปลอบว่าทั้งสองอย่าหักโหมเกินไปนะเมื่อชาวเอลเดียกลับมาหาครอบครัวของพวกเขาไรเนอร์เองก็เจอกับแม่ในขณะที่โคถูกพยุงพาไปนั้นฟานโก้ได้เห็นชาวเอลเดียที่บาดเจ็บและดูมีสีหน้าที่เหม่อลอยเจ้าหน้าที่คอสโคจึงอธิบายว่าพวกเขาเป็นจิตเภทไปแล้วอันเนื่องมาจากสงครามที่ยาวนานแถมยังแกล้งตะโกนให้ตกใจและหัวเราะทำให้ชายผมยาวปิดตาข้างหนึ่งล้มลงฟานโก้ก็เลยเข้าไปช่วยและบอกว่าปลอกแขนเสื้อใส่ผิดด้านพร้อมปลอบว่าไม่เป็นไรนะคุณไม่ต้องต่อสู้อีกแล้วจากนั้นก็ตัดมาที่ครอบครัวของกาบีและไรเนอร์ที่ทานข้าวพร้อมกันกาบีก็โม้เรื่องที่ทำลายรถไฟในสงครามทำให้แม่ของไรเนอร์ชมกาบีในความกล้าหาญของเธอพร้อมถามความเห็นของไรเนอร์ไรเนอร์เองก็เห็นด้วยและจะได้ให้กาบีสืบทอดไททันเกราะแม่ของไรเนอร์ก็ดีใจที่จะมีสมาชิกคนที่สองได้เป็นนักรบผู้กล้าส่วนพ่อของกาบีก็ถามไรเนอร์ในเรื่องที่เกาะพาราดีแต่กาบีห้ามเอาไว้เพราะอาจจะมีเรื่องที่เขาไม่อยากพูดก็ได้เนื่องจากเขาอยู่ในเกาะปีศาจแห่งนั้นมาถึงห้าปี แต่ไรเนอร์กลับแชร์ประสบการณ์บางอย่างที่เขาเจอมาไม่ว่าจะเป็นชาวเอลเดียที่แย่งมันฝรั่งไปกินหน้าตาเฉยเพราะว่าหิวเจ้าโง่ที่ลืมว่าตัวเองกำลังจะไปห้องน้ำหรือคนที่เอาแต่คิดเรื่องของตัวเองและมีผู้คนที่หลากหลายที่นั่นถ้าไม่ทุกคนที่ฟังอยู่นะนิ่งอึ้งไปโดยเฉพาะกาบีแม่ของไรเนอร์มีสีหน้าที่เคร่งเครียดเมื่อพูดจบไรเนอร์ก็ขอโทษที่พูดเยอะส่วนกาบีก็งงในเรื่องผู้คนหลากหลายรูปแบบและพยายามจะถามเพิ่มแต่แม่ของไรเนอร์ไปปิดหน้าต่างและมีสีหน้าที่เหมือนโมโหพร้อมบอกว่าเกาะแห่งนั้นเป็นเกาะปีศาจที่ทำให้โลกนี้กลายเป็นนรกถ้าไม่รีบจัดการแล้วก็พวกมันจะโจมตีโลกนี้ด้วยไททันจึงเป็นหน้าที่ของเอลเดียที่ดีแบบพวกเราที่จะหยุดยั้งพวกมันไม่ให้กระทำได้จงลงโทษพวกมันที่หนีไปที่เกาะแห่งนั้นและได้ทอดทิ้งพวกเราเมื่อทั้งสองเดินมาข้างนอกกาบีก็พยายามจะถามไรเนอร์ดูเหมือนว่าแม่ของไรเนอร์จะรู้อะไรบางอย่างสังเกตว่าไรเนอร์เปลี่ยนไปนับแต่กลับมาจากเกาะแห่งนั้นแต่ไรเนอร์พยายามเบี่ยงประเด็นว่าก็เป็นธรรมดาที่เห็นเด็กอายุสิบสองขวบโตขึ้นแล้วกลับมาแต่กาบีรู้สึกว่าไรเนอร์ปิดบังอะไรอยู่ระหว่างทางก็มีศพของทหารที่ดูเหมือนว่าจะฆ่าตัวตายวันต่อมาในห้องของซีกที่ใช้แทนห้องประชุมอันประกอบไปด้วยโคจีกแกเลียสพีคและไรเนอร์ที่ไม่ได้ประชุมมาแค่เรื่องน้ำชาแกเลียสถามว่าคนจากมาเลล่ะซีกตอบว่าไม่ได้อยู่ในห้องนี้จากนั้นก็กล่าวถึงความจำเป็นจะต้องเอาไททันบรรพบุรุษมาครอบครองเพื่ออนาคตของมาเลและชาวเอลเดียในมาเลและจำเป็นจะต้องใช้ใครสักคนในการปลุกระดมเรื่องอันตรายของเกาะพาราดีนั่นก็คือตระกูลไทเบอร์ที่มีไททันค้อนสงครามเพราะเคยเป็นผู้ที่ต่อสู้กับคิงฟริตในสงครามไททันครั้งใหญ่และประชาชนจะฟังพวกเขาจีก็เลยชมพีคว่าเข้าใจประเด็นเร็วดีส่วนแกเลียสแอบสงสัยว่าทั้งที่ตระกูลไทเบอร์ไม่เคยทำหน้าที่ปกป้องประเทศเลยสักครั้งทั้งที่พวกเขามีไททันค้อนสงครามไว้ในครอบครองอยู่พวกเขาใช้ชีวิตในคฤหาสน์หลังใหญ่บนที่ดินผืนกว้างในขณะที่ชาวเอลเดียคนอื่นถูกบังคับให้อยู่ในเขตกักกันแล้วจู่ๆจะให้มาเป็นวีรบุรุษเนี่ยนะจีกเองก็เข้าใจในประเด็นของแกเลียสแต่ตระกูลไทเบอร์ก็เป็นห่วงมาเลเช่นกันและจะมีเทศกาลริเบลิโอเร็วๆนี้จะมีการเชิญแขก วี ไอ พี มาเพื่อฟังประกาศปลุกระดมนั้นจากไทเบอร์ในแผนการยึดครองเกาะพาราดีโดยชะตากรรมของเอลเดียนและมาเลขึ้นอยู่กับสิ่งนี้แล้วและเราก็จะพบว่าเจ้าหน้าที่มาเลบันทึกบทสนทนาของพวกจีกอยู่มากัดก็คอมเมนต์ว่าดูไม่ได้น่ากังวลอะไรมากยกเว้นประโยคของจีกจะแอบบอกใบ้ทุกคนอยู่ก่อนแล้วว่าพวกเขาถูกดักฟังอยู่จากคำพูดที่บอกว่าไม่ใช่ห้องนี้ไรเนอร์ก็เดินออกไปดูฟันโก้ฝึกกับกาบีอยู่และกาบีก็ชนะไรเนอร์ก็เดินไปและบอกว่าจะกลับไปที่เกาะแห่งนั้นตอนหน้ามีชื่อว่าประตูแห่งความหวังจะพูดถึงชาวเอลเดียผู้ทรงเกียรติว่าทางที่เขาเดินเนี่ยถูกต้องแล้วหรือไม่ติดตามได้ในวันอาทิตย์สี่ทุ่มที่เวลาญี่ปุ่นส่วนซับไทยจะมาเวลาเดิม เจ็ดโมงเช้าวันจันทร์นี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดรีโพสต์ก่อนสำหรับ Facebook เพื่อเห็นข้อความล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ